ถ้าเรากลัวโต๊ะเราลอกนะคะ กลัวโต๊ะเรามันพังง่าย นี่ค่ะ ติดสติกเกอร์เลยค่ะ จะเป็นลายไม้ลายอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ติดไปเลย นี่ แต่รุ่นนี้นุชว่าแผ่นมันบางไปนิดนึง มา ฉันอยากจะติดสติกเกอร์ให้กับโต๊ะตัวนี้ เพราะว่ามุมนี้มันลอกล่อนซะแล้วนะคะ ฉันอยากจะติดสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะคะ ฉันก็เลยสั่งมาสองสีด้วยกัน แต่สีที่ฉันจะใช้นะคะ ฉันขอเลือกเป็นสีนี้ เพราะว่ามันดูสว่างสะอาดตาสบายตา เวลาถ่ายคลิปอะไรน่าจะโอเคกว่า ขอเป็นสีนี้แล้วกันนะคะ มา เดี๋ยวเรามาติดกันเลย มา ถ้าติดแล้วจะสวยไหม สวยสิ มันต้องสวยสิ ถูกต้องไหมเนี่ย เฮ้ย มันต้องสวยดิ โอเคปะ เฮ้ย มันต้องสวยดิ เออ มา เราทำการลอกกันเลยค่ะ แปะไว้ก่อน แต่ถ้าถามนุชว่ามันหนาไหม ไม่หนานะ อันเนี้ย นุชว่าบางไป ไม่ค่อยหนา กรุณาดึงให้มันตึงๆ นะคะ เดี๋ยวหาตัวรีดก่อน นี่ เราใช้ตัวนี้รีดเลย หนึ่ง อ๋อ โต๊ะเป็นอันนี้อยู่แล้ว โอเค โอเค ขอกรรไกรก่อน อย่างมุมนะ มันก็จะติดอย่างนี้ นะคะ แต่รีดก่อนนะ รีดมุมก่อน มุม แล้วก็ดึงเลยจ้า พับเข้าไปเลยค่ะ หรือใครจะตัดออกก็ได้นะ แล้วแต่นะ ถ้าไม่อยากพับ มา เราเสร็จข้างหนึ่ง เราก็มาดูอีกข้างหนึ่ง ตัดลง เก็บเข้ามุมไปเลย รีดด้านข้างนะคะ รีดก่อน แล้วก็ดึง แล้วถ้าตรงนี้มันยาวเกินนะคะ สามารถตัดได้ ใช้กรรไกรตัด อันนี้เราติด แล้วก็จุ๊บจุ๊บ ดันเข้าไปข้างใน เก็บเข้าไป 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 ให้มันแน่นๆ แล้วข้างใต้นี่เราก็จะตัดมุมข้างล่าง อันนี้ตัดแล้วนะคะ แล้วก็จะพับ พับเก็บเลย มันก็จะเนียนกริบ มันก็จะเนียนกริบเลย มา เดี๋ยวด้านนี้ ดึงค่ะ ดึง ดึงให้ตึง ให้มันเก็บขอบ จากนั้นทำไง ดึงค่ะ ดึงพับไปข้างหลัง รีด เก็บให้มันเรียบร้อย นี่ คราวนี้เราก็จะได้ลายใหม่ที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่ เป็นไง สวยไหม เราได้ลายใหม่ละ คราวนี้เราก็วางอะไรอะไรก็ได้แล้วแต่ถ่ายสินค้าก็จะสีสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสีสว่างนิดนึง นี่ ติดแล้วนะคะ มุมขอบเรียบร้อย เก็บเรียบร้อย นี่ ถ้าเรากลัวโต๊ะเราลอกนะคะ กลัวโต๊ะเรามันพังง่าย นี่ค่ะ ติดสติกเกอร์เลยค่ะ จะเป็นลายไม้ลายอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ติดไปเลย นี่ แต่รุ่นนี้นุชว่าแผ่นมันบางไปนิดนึง แต่มีความเหนียวนะ มีความเหนียว มีความยืดหยุ่นอยู่ นี่ มีความยืดหยุ่นอยู่ นี่ดึงให้ดู อ่ะ เห็นนะ มันจะมี เนี่ย มันจะเหมือนยืดได้นิดนึงเนี่ย มันจะเหมือนยืดได้นิดนึง มีพลาสติกบางๆ เป็นพลาสติกบางๆนะคะ อันนี้ไม่ได้หนามากนะคะ เนี่ย มีความยืดหยุ่นอยู่นะ มีความยืดอยู่ นี่นะคะ แต่มันจะมีรุ่นที่หนากว่านี้ด้วยนะ เลือกรุ่นที่หนาก็ได้นะ นี่นุชว่ามันบางไปหน่อยนึงนะ อันนี้นุชไม่ติดตะกร้าให้นะ นุชทำคลิปเฉยๆว่า ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนโต๊ะนะคะ เป็นลายให้มันสวยๆนะคะ ก็สามารถติดได้เลย แล้วก็เลือกสติกเกอร์ที่มันเป็นแบบมีความหนานิดนึง อันนี้มันบางไป นี่ ที่เหลือนะคะ เราก็ตัดออก และอันเนี้ยเราก็เอาไว้ใช้ได้นะคะ อันเนี้ยมันบางไป หรือว่ามันบางไป ลายเขาใช้ได้อยู่นะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนโต๊ะตัวเองนะคะ ถ้ามันลอกมันอะไรเงี้ย มุมไม่สวยแหละ เอาง่ายๆว่าถนอมมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะพังง่าย แล้วก็สีมันจะไม่สวยนะคะ ก็สามารถมาติดได้เลย โอเค ไป บ๊ายบาย